สวัสดีค่ะ สวัสดีอีกคลิปหนึ่งคลิปซึ่งอยู่ในลุคอะไรวะ เหมือนเดิมนี่แหละ เพราะว่าไหนๆจะทำแล้วทำทีเดียวทีนี้ครั้งที่แล้ว เดี๋ยวนะฉันเหมือนอาเจ อะไรวะ เรามาเหมือนอยู่เรา อ่ะทีนี้มาพูดถึงเรื่องวิกก่อนนะคะ เพราะว่าครั้งที่เราสอนใส่วิกไปแล้ว แล้วลืม ลืมสอนวิธีถอดวิก <laughs> ที่หายเลย ถ้าเป็นวิกปกติทั่วไปก็ถอดได้ แต่นี้ถ้าเกิดเป็นวิกพี่ใจเนี่ยด้วยความที่ว่านางอย่างนี้นะคะเข้าใจพี่ใช่ไหม เดี๋ยวนะถ้าเห็นแต่สีดำฉันเหมือนไอ้นั่นไหมเหมือนวัดแมงจูปะ แม่น้องข้าได้ข้าพอข้าข้าข้ามาอยู่กับแม่เจ้าอะไรอย่างเงี้ยแต่พอปล่อยมาปุ๊บเฮ้ย เฮ้ย มีหนึ่งแล้วมีสอง มามาที่การวิธีการเอาออกอุปกรณ์สำหรับการเอาวิกออกเนี่ยละฮะเรียละฮะเราจะมีอะไรบ้างอย่างแรกคือ ถ้าเกิดซื้อกับพี่ใจเนี่ยพี่ใจเขาจะมีตัวละลายกาวมาให้อย่างนี้นี่เป็นเหมือนแอลกอฮอล์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะแต่ถ้าไม่มีจริงๆฉุกเฉินมากๆนะฮะใช้น้ำยาล้างเล็บได้นะแต่ก็ไม่แนะนำเพราะมันจะทำลายใยไหมใยเหมยของมันเนี่ยนะฮะแล้วก็เออตอนแรกอ่ะพี่ใช้นี่เว้ยแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แม่งเหม็นจี้หายแล้วกาวไม่กูไม่ละลายเลยค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ได้หรือซื้อแอลกอฮอล์ไปซื้อแบบตามร้านน้ำหอมที่ขายน้ำหอมแบบซีซีละสามบาทอะนึกออกปะมันจะมีแอลกอฮอล์เพียวๆขวดที่ไว้ผสมอะเอออย่างนั้นไปขอซื้อเขามาใช้ได้เหมือนกัน นี่แล้วก็มีอะไรค่ะมีอะไรก็ได้ที่เป็นปลายด้านทู่ๆอย่างนี้เพื่อกระแสออกนะอย่าอย่าใช้ปลายแหลมคนบอกว่าพี่คะหนูอยากเอาเข็ม หนูคะ เอาจริงๆเข็มมันก็ได้เว้ยแต่หนูจะแทงเข้าไปในสมองแล้วทะลุถึงกะโหลกหรือเปล่าแล้วมันเสี่ยงกับการที่จะทำตะข่ายขาดมากซึ่งตะข่ายขาดนะเธอจะคิดว่าเธอจะทำยังไงกับชีวิตต่อมันไปไม่ได้เลยนะ เสียหายอ่ะจบทีนี้มามาสอนวิธีเอาออกดีกว่าอย่างแรกค่ะเราต้องจับผมคือต้องเก็บแบบรวบนะตรงช่วงนี้ไปอันนี้คือผมที่มันไม่ได้เซ็ตทรงอ่ะนะฮะเออมีมีคนหามีแบบว่าเราเซ็ตทรงวิกเนี่ยทำยังไง พี่คือพี่เซ็ตกับพี่หน้าไปหลายรอบเหมือนกันค่ะแต่เราเซ็ตจริงๆสามารถใช้เรียบสเปรย์ผมได้แต่เราม้วนอะไรเงี้ยมันจะไม่เหมือนนะมันจะไม่เหมือน ไม่เหมือนไม่เหมือนการเซ็ตผมปกติอะเราใช้ที่ม้วนอะไรเงี้ยต้องทิ้งเย็นนะคะม้วนลอนแล้วก็ทิ้งเย็นแล้วถึงปล่อยได้ ทีนี้ต่อมาไปที่วิธีการเอาออกนะถ้าโดยส่วนตัวพี่อ่ะพี่ใช้นี้ปุ๊บพี่จะใช้คู่กับอะไรคะสำลีเธอเอาลืมบอกว่าต้องมีสำลีสำลีอะไรก็ได้ นะแล้วก็แบบว่าที่ก็เทใส่จั๊ว จั๊ว ไม่ใช่ได้ยินเสียงคนเปิดเพลงวะ เสร็จปุ๊บเนี่ยพี่จะมาแปะอย่างนี้เลยค่ะ จูอย่างนี้คืออย่าให้มันเข้าตาวันก่อนฉันแปะอย่างนี้เธอแล้วแบบ ดอกไหลเข้าตากูค่ะกูแสบมากมีตาไม่บอดเอากลับด้าน เราให้ชุ่มๆเลยอุ้ยนี่นี่นี่มันจะไหลมันจะไหลไป อุ้ยมีความเสี่ยงสูงมาก ทุ่มไปเฮ้ยระวังระวังนะ เข้าตาตาตาบงตาบอดนะเธอ ค่อยๆแบบเนี่ยแล้วก็ซับๆไปตรงกาวอย่างเงี้ยไหม อ๋อรู้สึกเย็นนะคะอ๋อสบายไหมไม่เย็นเย็นแสบๆคันๆอย่าให้เป็นแผลเชียวนะคะเธอ เออเออเออเนี่ยเนี่ยเราค่อยๆค่อยๆหย่อนไปปุ๊บเนี่ยคือกาวมันก็ละลาย มันก็เป็นตัวที่แบบเราใช้ทำความสะอาดสะอาดได้ด้วยนะ ก็คือใช้ความสะอาดแบบตะข่ายเพราะมันจะมีคราบกาวอะไรอย่างเงี้ยติดเสร็จปุ๊บเนี่ยเราแบบแจ๊ะๆไปอย่างงี้ปุ๊บมันก็จะเริ่มหลุดแล้วใช้อะไรที่แหลมๆก้านกิบอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ค่ะค่อยๆแสะจากข้างในออกมานี่เห็นไหม ค่อยๆแบบแซะๆแจ๊ะๆเบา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 ๆนะคะ ค่อยๆแจ๊ะๆแจ๊ะๆเบาๆนะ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 เห็นไหมเห็นไหมเนี่ยคือออกละเนี่ยเนี่ยข้างเนี้ยออกละ ง่ายๆแค่นี้เองเธอ มันก็จะเหินออกมาอย่างนี้แล้ว ส่วนอีกข้างหนึ่งเราก็จะแจ๊ะๆเหมือนกันนะคะ อ่ะหลังจากที่นะคะเราแซะแจ๊ะแจ๊ะเสร็จแล้วเนี่ย อันนี้คือใช้แบบเนี่ยใช้ค่อยๆไปสปายนี้หรือปลายกิฟก็ได้นะเนี่ยเห็นไหม ค่อยๆแบบเหมือนจากข้างในอ่ะแล้วค่อย พวกออกมานะคะ ก็จะออกละ ทีนี้เสร็จแล้วเราค่อยๆดึงออกได้ เออโอ้ถอดวิกออกมากูน่ากลัวมากนะคะ นี่เสร็จแล้วเนี่ยบางทีมันจะมีแบบพวกเศษอะไรเหลือๆอยู่เนี่ย เราก็สามารถเขาเรียกว่าใช้ตัวเนี้ยเปลี่ยนใส่ขวดสเปรย์เนาะแล้วก็ใช้กระดาษขนหนูอะค่ะมาเช็ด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 ทำความสะอาดอะไรอย่างเงี้ยได้ แต่นี้ไม่ค่อยติดเท่าไหร่เพราะเป็นคนลงรองพื้นไม่หนาหรอ เห็นไหมเห็นไหมนี่ออกมาแล้วทำความสะอาดไม่ค่อยติดอะไรแล้วที่เป็นคนแบบทาไม่ ของพี่จ่ายดีนะ ตรงที่แบบพี่อะใช้กาวตอนแรกใช้อะไรนะอะไรอะกำกำอะไรไม่รู้อะแล้วมันแบบ มันเป็นคราบอะแต่ของพี่จ่ายมันไม่เป็นคราบกับตาข่ายเว้ยมันก็ทำให้เราแบบไม่ต้องทำความสะอาดอะไรอย่างเงี้ยเยอะนี่แค่เพราะฉะนั้นแล้วนี่ก็เป็นวิธีเนาะมีไว้สักอันแล้วชีวิตคุณจะดีขึ้นจริงๆลองมาหมดแล้วฉันน่ะ อีวันที่ไปอะไรนะ ไป ไปอะไรอะเออไปสักที่หนึ่งแม่งพี่หน้าเลยกูใส่วิกจีนค่ะช็อตกลางทางด็อกคิดว่าโดนไฟช็อตเนี่ยเพราะฉะนั้นแล้วไปละบ๊ายบายนะ ไปล้างหน้าดีกว่า หัวเถิกว่ะ <laughs> ไปละไปละ